ใครอุ้มใครออกมาเร็ว
เอาออกมาออกมา
ๆ
ห้ามกับพริบตาเลยนะ
ว่า
ลีลาดีด้วยเนาะ
ไม่โชว์แบตได้ไม่ได้เล่นเลยนะเพลงแขกไม่รู้พวกนี้เล่น
ติดไหม คนไม่อยากโชว์เนี่ย
ยูย้ายเห่า
เ
เป็นเรื่องเป็นราว
เออจริงๆ ไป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 
นี่เป็นซีรีส์ไม่มาซีรีส์อะไรเนี่ย ไอเดียแล้วว่ะ จุ๊บมาจุ๊บจุ๊บมา
อะไรที่สุด
เป็นเรื่องเป็นราว
อะไรอะไร อาจารย์
ปะกัน
อ้าวทำไมเนาะ อ้าวอะไรนั่นนั่นน่ะ อ้าว อ้าว อ้าวแฟนใคร
แรงแรงแรง เลิศเลิศเลิศแรงแรง
อะไร no no เอามันน่า
โดไลโดลา เลิศ ตึดตึดตึด
โชว์ให้ดีนะเจ้าแม่คาบาเล่เขาจ้อง
เออ
เขาจับผิดเนี่ยเขาจับผิดนะ
เหมือนเทสนะนี่
จริงหรือเปล่า
โอ้ยอย่าเป็นลมแล้วอย่า
อ่าอย่าไปเหยียบกู <laughs>
อย่า
ตอนในหนังไปเนาะ ไม่น้อยไม่น้อย ว่ามีโชว์เลย
อ่า
จะหาได้สำราญเพลินเพลินขนาดไหน อันนั้นนะไม่มีติจ้าเออ
อ่า อ่าอ่าโป๊ะก๊อปมาเลยเอาก๊อปมาเลย
เออเออ เออ
เออ อย่าแย่งซีนกันลูกสาวอย่าแย่งซีนกัน อ่า
เออเออล้มล้มตึงอย่าพื้นจะ
อ่าอ่าควงสะโพกควงสะโพก
ยินเด่นโพส
<laughs> อีไม่เต้นเฮียเลยเลย
ความสวย
ไดมอนด์แล้วอีเจมไดมอนด์แล้วตามมึงไปไดมอนด์แล้วไปไดมอนด์แล้วเดี๋ยวกูถ่ายรูป
ไว้มือมึงไป มึงไป เดี๋ยวกูมา
ไดมอนด์แล้ว
บ้ามือแขกกูมือแขก มือแขกเนี่ยมือนี่ไดมอนด์ไดมอนด์ไดมอนด์ไปเร็วๆไดมอนด์อย่าเป็นมือแขกไป
ไดมอนด์ใครเป็นไดมอนด์อีต้าเป็นไดมอนด์ แล้วไปเป็นไม่ครบองค์ประกอบอีดอก
อย่าเป็นมือแขกอย่าเป็นมือ
มือแขก
ป้าแหละป้าไปไดมอนด์เร็ว
แขก
กูกับอีเจเป็นมือแขกไปรอไปรอออก
ไปรอเออไปรอ
เออเออเดี๋ยวให้พี่ต่อยถ่ายรอ
เออ
ยายาย สวย
เอาสวยเนี่ย
เอาสวยสิ
เออ อาปะปะกันแล้วก็แยกออกว่ะ
เอาออกนี่มึงออกนี่กูออกด้วนเดี๋ยวให้พี่หน่อยถ่ายให้
เออ มือหลายมือไง
เอาเร็วเร็วเร็วไดมอนด์แล้ว โอ้โหผิวจริง
อ่า
เออ
อ่า
อ่าจินตลีลาค่ะจินตลีลา
เอ่ออาอาอาโซโล่ละ
ป๊อปที่ฟ้าเลยเนาะ
จ้า จ้า
ได้หมด
เอามือแขกอีโจ้เล็กอีโจ้เล็กเป็นมือมือแขกออกมาเร็ว
อืมกูก็ได้ เร็ว
ไปเต้นไปเร็ว
เอาให้จบให้จบเร็ว
โจ้เล็กเร็ว
ให้จบเร็วเร็ว
ไดมอนด์แทนให้มันจบเดี๋ยวมัน
เจ้าอีเจ้าน้อยไปเร็วเร็ว สนุกสนานแล้วเร็ว
ๆโน่นโน่นโน่น
ยัง
ฝั่งนู้นเร็วๆ
ไปเดี๋ยวถือให้
เอาพี่หน่อย
กินมากเป็นเต้นสุดมาก
มือแขกแบกซิลิโคน
ดูปากกัน ดูปากกัน ไม่ได้ด้วย จบนั่นออกไปเลย อุ้ยไอ้มานี่ พี่ดีเพียงสาว อุ้ยไอ้มานี่ ไม่จบเลย
ไปอีกก็อีกรอบนึงก็อีกรอบนึง
อาจอกมาแล้ว ไม่ต้องแย่งซีนกันนะ เดี๋ยวเจษมา
อ่าหมดแล้วหมดแล้ว
อ่ะแล้วแล้วจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
สมจริงสมจริงสมจริง อัลลามันนา
อ่ะแล้วแล้วครบอ่ะรอบสุดท้ายแล้ว
เออเออ เออ
ตื่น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 
ไอ้โนโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
ได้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 เอาหมุนหมุนว่ากระโปรงผิวกระโปรงผิวเร็วเร็ว
พี่ตี้ระวังแม่คำออก
เอาจุ่มปะจุ่มปะจุ่มปะ
อ้าว
อ้าว
แรงๆกันตกนะแรง
เออเออเอออิเล็กโทรนอิเล็กโทรนอิเล็กโทรนเออ
ฮัลโหล ใจ เอออ่ะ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 จบพ้นจบ